คราชีผมต้นนคราเรียกสั้นๆว่า ต้นสุธีนครากรกุล หรือต้น
สั้น
ครับ
สั้นมาก
สันมา
สวัสดีคัตชู
ครับ
เฮ้ยไอ้บ้ามันรองเท้า
เฮ้ย ผมชื่อมาร์ค มาร์คครับเออ มาร์คอะ
เอามาครับ
ครับ
ครับ อ่า
นี่
นี่เดี๋ยวเราขอเกริ่นก่อน ก็จาก
จากช่วงแรก
จากจากช่วงแรกนะฮะ เราก็ไปซัด Black Label กันมากลมหนึ่ง
อะดิ
อ่าอันเดซึ่ง
แปนเหมือนเดะ
ที่ที่นั้นหลับไป เดี๋ยวเราจะมีคลิป
มีคลิป มีคลิปมีคลิปครับ
ให้ดูฮะ
แต่เราบอกก่อนนะครับว่าอันนี้นะครับ
ว่า
กี่คนครับ
ครับ หกคน
หกคน
หกคนมีมีอะไรบ้างไล่ชื่อไล่ชื่อเลย
ไม่ ผ่านไปห้านาที
ห้านาทีนะครับขวดนี้
ห้านาทีห้านาทีหกคน
ม
ปัดฝุ่นคีรับ ปัดฝุ่น
อ่า
ปัดฝุ่นปัดฝุ่น
มีน้องเอิร์ธเจ้าของบ้าน
ครับ ไล่ไล่ชื่อน้องเอิร์ธครับผม
ซัน นัดเดือน
ครับ
มีคุณมาร์คมีผมต้นแล้วก็ปาล์มที่หลับไป
คุณ คุณ คุณปาล์ม แต่ว่าหลับไปแล้วหลับไปแล้ว
แต่ว่าหลับไปแล้ว
หัวหัวหัว
ครับ
โอเค เราจะมารีวิวกันต่อครับ เพราะว่าคืนนี้เรา
ครับ
ดูมาร์กด้วยดูมาร์กด้วย
คงจะยาวอ่ะ
ครับ หมดแล้วนะฮะห้านาที
คือ ใช่กะว่าจะกินจนเช้าเพราะว่า
ทิ้งไปขวดขวดไม่เก็บ
เออขวดเรา
ดูบอลดูบอล
ไม่เก็บ
ไม่สนใจหรอก
ไปด้วย
ไม่เก็บทิ้ง
ดูบอล
ทิ้งไม่เก็บ
ขวดมันก็
ไปด้วยกินไปด้วยนะครับ
ไม่เก็บ
เหล้า
คืนนี้อาร์เจนตินาฮอลแลนด์
นี่ เหล้าราคาถูกๆอ่ะ มันก็ไม่ค่อยเหมาะสมกับพวกเราเท่าไหร่อ่าเดี๋ยวเรา
ครับต่อไป
ดูสภาพการแต่ง
เป็นวน
เราจะ
ตัวครับ
เริ่มจากไม่เรากินเหล้าเราแต่งตัวชิวๆ
เราเอ่อ
ครับ
เริ่มจากเหล้าเอเชียที่เราจะซัดต่อไปนะครับเป็น
เรา
ครับ
โอ้โห
เป็น
สาโท
สาเก
สาเกขอดูชื่อชัด
สาเก
โอเค
สาเก
ๆสาเก
สาเกชิโนบุ
ชัด
ชิโนบุฮะ เอออันนี้เป็นอ่าเราขอเกริ่นก่อน อันนี้เป็นของคุณแม่น้องเอิญนะฮะ
ๆ ครับ
เราก็
คุณแม่น้องเอิร์ธแอนด้วยฮะ
อันนี้เป็นสาเกไม่ใช่ธรรมดาครับ ประมูลมาจากญี่ปุ่นครับ
ไม่ เดี๋ยวเราดูนะฮะ
โอ้
นี่ฮะสิบห้าตุลาสองห้าห้าสองงั้นหมายความว่ามันมีอายุอยู่ในตู้เย็นอะ
ห้าปีแล้วฮะ
มากี่ปีแล้วสองห้าห้าเจ็ดห้า
ห้าปี
ปีห้าปี
ห้า
อย่าง
ห้า
ปี
ต่ำอย่างต่ำนี่อย่างต่ำ
ปี
ครับผม
ห้าปีนะ
five years
ห้าปีนี่จบมหาลัย
yeah five
โอ้โห
โอ้เป็นจิตกรรมก็จบแล้ว
โห
เป็นเป็นนักศึกษาก็
ฮะ
นี่นี่นี่พีคครับพีค
รับปริญญาแล้วครับ
ครับ
สายเก๋
สาเกกลัว นี่ กลัว
พวกคน
โอ้คนไทยไม่รู้เฮ้ยญี่ปุ่นเขาหยามเราขนาดนี้เลยเหรอครับ
กลัวเราไม่รู้ว่าสาเกเพราะว่าเนี่ย
ไม่เขาไม่ได้ยามเขาเรียกว่าอะไร ใส่ใจใส่ใจใส่ใจ
ดูดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ภาษาญี่ปุ่นกลัวเราอ่านไม่ออก
ครับ
เดี๋ยวอย่าให้
แต่ขอบอกไว้ก่อน
เช็ด
ผมรู้จักหลายคำ
ครับ
ลอล่าทากิซาวะสอนผมมาอ่า
ครับ
ต่อไปครับ
อ๋อ
โอ้โห
สอนสอน
จะเอาอะไรครับ
เช่น
สอนท่ามิชชันนารีไหมฮะ
เอา เราเอาเป็นไวน์ก่อน
signature ครับจากบอร์โดฝรั่งเศส
เอ่ออันนี้เป็นไวน์
France for français for
ฝรั่งเศส
ผมไม่ผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไร
français
ชาโต้แล้วกันแต่ว่า
Château
มันเป็นไวน์ชั้นกาก
มอนโทเต้ครับ แต่ว่าเราจะซัดกันใน
คือแบบ
มันก็ไม่
คืนนี้
นี่
กากแต่มันมันกากสำหรับเรา
บอกโด
บอกดู
ผมเป็นคนปารีสผมยังไม่พูดเลย
ทำไมครับ
เนี่ย
ปารีสมณฑลแฮ่
อืม
อ่า
ทิ้งทิ้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินแล้วก็ทิ้งไป
เราก็ทิ้งทิ้ง
อ่าฮะ
แล้ว
ขอดูขอดู
ไป
ขอดู
สโลแกนเราคือไม่เก็บขวดนะครับ
ไม่เก็บ
อ่า
เพราะเรา
ไม่เก็บ
เราไม่เก็บขวด
ไม่เก็บ
ซื้อเมื่อไหร่ก็ได้รวยเหี้ย
เพราะว่า โอ้โห
ต่อไปฮะ
โอ้โห
ครับ
เอาอันนี้กัน
นี่การิต้าค็อกเทล
ครับเร็วๆ
อ๋อ
มีนี่ด้วย signature ให้ถ่ายชัดๆเลย
นิดนึงเร็ว
อ่า เดี๋ยวนะ
มีรูปจะเห็นสังเกตว่ามีรูปตากแตน
มาการิตา
มาการิต้า
เพราะว่า
เพราะว่า
มีตั๊กแตนเพราะว่า
เราต้องกินกับตัก ตั๊กแตนทอด
ตั๊กแตนทอดครับ
โธ่
หน้าเซเว่นมีฮะ
ฮัส
ตอนนี้ยังเปิดอยู่เออ
บ้านน้องเอิร์ธ ครับ
คำว่าคอ
นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มีรูปมะนาว คือเขาให้ทานกับมะนาว
ผมมาแล้ว
ครับ กับ
ใช่
เอกมนุษย์
ตั๊กแตน
ไม่ไม่อ่ะแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะ
นะฮะ
mix มาแล้วนะฮะ
อ๋อ
ครับผม
ก็คือซัดได้เลย
มันจะกรึบนะฮะ
ราคาก็จะแพงหน่อย แต่มันก็ไม่ค่อยจะ
ชั้นกากอย่างนี้ครับ มีอะโลเวล่าเอ้ย
มันก็ชั้นกากอะ
อันนี้อาจจะกินไม่หมดขวดนะครับชิมคนละคนละฝาก็ทิ้งแล้วครับ
อ๋อมีมีผิวมะนาวนะฮะ
นี่ครับ
ครับ
กล้องเห็นไหมครับ มันจะมีกากใยของ
เนื้อมะนาวเนี่ยฮะ
เนื้อมะนาวอะไรอย่างนี้อยู่
โอ้มันน่าจะเปรี้ยวซีซัด
แต่ว่านั่นแหละ ราคาแค่ไม่กี่พัน มันก็เศษเงินของผม
จอดที่นี่ครับ
ครับ
อุ้ยอันนี้เป็น
อันนี้ผมอ่าน
อันนี้เป็น
อ่านชื่อยี่ห้อไม่ออกจริงครับ เพราะว่ามันจะเขียนว่า
ผมอ่านออกคือแบบ
made in โอ้โหเคยคุณต้นฮะ
อะไร
อ่าอันนี้เป็นแชมเปญ Supernova in the Sky ก็คือมันจะเป็นอ่ายี่ห้อ Dom Pérignon
ครับ
เนี่ยดอมปริยอง
อ่าตัวเนี้ยคือดอมอ่ะผมเคยกินมารุ่นหนึ่ง
ผมขอซูมเลยสักหนึ่งหน่อยนะ
อ่ะฮะ
อ่าฮะเนี่ย
ดอมผมเคยกินขวดสีขาว รสชาติมันจะออกเปรี้ยวนิดนึงแต่ว่า
ครับ
ตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นไวน์ขาวเหมือนกัน
ยังเป็น แคมเปญชั้นกากอยู่นะฮะ
ซึ่ง ไวน์ขาวอ่ะส่วนมากเขาจะไม่ทานแบบว่าเขาจะไม่ทานแบบแช่เย็นครับผม
ครับ
เขาทานกับผลไม้ดองแบบร้านยาดองครับ
ร้านยาดองไม่แต่ว่ามันก็คงจะเฉยๆอ่ะมันก็ไม่สู้ไอ้พวกที่เรามีอยู่ไม่ได้ที่เราจะรีวิวต่อไปอันนี้มันก็
ครับต่อไป
เศษเงินผม
ผ่านผ่านไปเลย
ราคาเสร็จเกินเสร็จ
เหมือนกัน
ผม
เงินครับ
ไม่กี่ห้า
เอาไว้ล้างตีนนะฮะ
อันนี้ก่อน
ไม่กี่สี่สี่สห้าพัน
ไม่ต้องพูดมากดูฉลากเลยครับ
ชื่อ เฮนเนซี่ครับ
Hennessy Black
Hennessy Black
black
อย่าหมุนกล้องเดี๋ยวตอนดูคนดูจะปวด
อ่า
เดี๋ยว
หัว
โหไม่รู้เรื่องนะผัวโต๊ะโต๊ะ
มึงต้อง เดี๋ยวกูตบไอ้สัตว์
ตบหน้าแตกเลยสัตว์อันนี้ครับ
เดี๋ยว Socialcam เดือดร้อน
เดี๋ยวอ่ะอันนี้
อ่ะ
Hennessy Black เราก็ไม่ขอบคุณมากต้องลองเองนะครับ
ครับ
ครับผมแล้วต่อไป
นี่ สุดยอด อันนี้สุดยอดจริง ผมขอ present อันนี้ เป็นไวน์ Monastery ครับ ดูซูมมาตรงนี้ครับ มันเขียนว่า Creative by Oscar
ไหนละไอ้หำ
โอ้ ออสการ์
Oscar ทำไว้
ออสการ์เขานี่
โหที่มันขึ้นรางวัล
ไม่ใช่เขาเป็นกองกลางของเชลซี แต่เขาก็ยังมาทำไวน์
อืม
ครับ
โอ้
อืม
ออสการ์นักฟุตบอลทำไว้ตอนปี
โห
2006 ครับ
ซึ่งเราควรสนับสนุนเขานะ
ครับผม
เฮ้ย นี่จริงๆ
เพื่อให้เขาเล่นบอล
อ่ะดูดูดู
organic farm ด้วย
นี่แต่ว่าได้รางวัลเหรียญทองครับ
อยู่นิ่งๆนะ คุณจะสู
เออไอ้เหี้ย
แต่ว่านะฮะ เบียร์ลีโอเราก็ได้เหรียญทองเหมือนกัน
โอ้อันนี้ไปครับ
อ่า
อันนี้ก็เป็นเศษเดน
ขวดนี้
ข้างในนี่ โอ้โห
เดี๋ยวนะฮะ ราคาเนี่ยหนึ่งร้อยเหรียญก็ไม่กี่ตังค์
ไม่กี่ตังค์
เศษเงิน
เศษเงินครับเศษเงิน ผมพูดตรงว่าเศษเงิน
เรา เราซัดกันแป๊บเดียว
นี่แป๊บนึงโอ้โห เดี๋ยวอันนี้
โอ้ Blue Label Blue Label ก่อน
เอ้ยอันนี้ก่อน
ขวดนี้นะฮะ
เอาอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
อันนี้ก่อน
ชิวาสชิวาส
ดูนะฮะ
สิบแปดคืออะไรไม่รู้
ชีวัต
สิบแปดครับ อายุสิบแปดกินได้ครับ
อายุสิบแปดปี
เออ กินได้
คือไม่ไม่คือมันบ่มมาสิบแปดปีมันจะเป็น
อ๋อ
เหล้าที่แบบจะมีความเพียวในตัวของเขา
เดี๋ยวลองเปิดดูแพ็กเกจแพ็กเกจ
คือคือบ่มมาพร้อมกูเกิดอ่ะ
อ่าเดี๋ยวดูแพคเกจจิ้งนะฮะ
อ่าแพ็กเกจ เป็นกระดาษแข็งเอาสวยงาม อ้าว
อ๋อเหล้าหายเอาชิบหายเฮ้ยเหล้า
อ้าวเฮ้ย
ยังยังครับ
หาย อ๋อยัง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 
ยังนี่ฮะ
โอ้โหใจหาย
โอ
นี่ฮะ
โอ้นึกว่าเหล้าหาย
้
มันจะมีส่วนผสมของสมุนไพรต่างๆนะฮะ
เอามอง นี่ครับดู
ดูครับชีวะสิบแปด ดูเหล้านิดนึง
ไอ้สัตว์แล้วบอกให้กูดูสมุนไพรหำ
ชีวะสิบแปดครับ
ไหนขวดมันเบี้ยวครับสักครู่
เฮ้ย มันเป็น
อ๋อมันล็อกติด
มันเป็นการ decorate ของเขาอยู่แล้ว
ครับ
นี่ครับดูแพ็กเกจสวยมาก
ดูแพ็กเกจ
ฟืบฟืบฟ้า
เราไม่สนใจครับเราเครื่องทิ้งครับ เราไม่กินแพ็กเกจ
เศษเงินเนี่ย
ครับ
เครื่องทิ้งไปครับ
เอาไปทิ้ง เอาไปทิ้งรวมกันตรงนี้ไป
เอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง
นี่ครับคือสุดท้ายของเราครับ
นี่อันสุดท้าย โอ้โห
แต่ละดำดำแต่ละดำดำแต่ละดำดำแต่ละ
ภูมิใจเสนอ
บอกเบาๆมากครับ
ดำ
Blue Label
ปึ๊บ Blue Label
เจ็บ
ราคา
ขอซูมชัดๆหน่อยของจริงใช่ไหม
ของจริงครับ
ของจริง
โอ้โหคลองหลอดสามร้อยครับ
จอห์นนี่วอลเกอร์
ราคาผมจะไม่ขอพูด
ไอ้บ้า
เพราะว่ามันสามารถให้ผมทานข้าวได้ประมาณครึ่งปี
อ้าว ใครกินนะครับเนี่ย
กินกินแล้ว
อ้าว
นี่ฮะ
คือเราชิมกันไปบ้าง
อ๋อนี่พวกผมชิม
มาชิมกันไปแล้ว
แล้ว
เราชิมไปบ้าง
กันไปบ้างแล้ว
เราชิมกัน
แล้ว
ซึ่งมันก็
ไปบ้างแล้ว
Blue Label Blue Label นี่เป็น
ประมาณ มากระทืบโลงให้ผม
เอ่อรุ่น มันจะเป็นซีรีส์ที่แบบ top สุดแล้วนะฮะของ
ครับ
Johnnie Walker
ครับ
ก็อยู่ในมือเราเราก็ไม่เห็นจะรู้สึกดีใจอะไร
อืม
คือแต่เราชิมไปบ้างแล้วนะ
สักอย่าง เราชิมไปบ้างแล้วมันก็
อืม
โอเคเหรอ
เฉยๆ
ดูหน้าที่ต้นแดง
ครับผม เดี๋ยวมันจะมีอ่า
อ๋อเปิด อ๋อ
เดี๋ยว
มันจะ
เปิด
นะฮะ
มีตัว
ต่อไป
ขอ
ท็อป
คือ
ขอเอาตัวก่อนที่หน้าผมแดงฮะ
คือ ครับโอเค
ผมเขินท่านผู้ชมทุกท่านครับแค่นั้น
เอ
เราเพิ่ง
เอง
อ
ถ่ายรายการเป็นเทปที่สองเนาะ
ใช
โอ้แต่ในกล้อง่นี่ค้ำเลยนะครับ
ต่อไปครับ signature นะครับ
signature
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 ผมขออ่านสโลแกน
ได้เลยครับ
สโลแกนก่อน
คลัชชี่
เป็นภาษาไทยด้วย limited
ครับ
คลัช
เพื่อคนไทยสโลแกนเขียนว่า
ครับ
ปราศจากเชื้อไม่ใส่วัตถุกันเสียครับผม
นี่เรานี่เราควรจะมีครับ มันคือสามัญประจำบ้าน
ครับ
รู้ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนที่เราดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ทั้งหลายทั้งหลายเหล่านี้ครับ
เราอาจจะลื่นล้ม เราอาจจะชนสิ่งของสักอย่าง
อ่า ต่อที่คุณเตอ
อ๋อ
ควรจะมีน้ำเกลือ
ครับ
เพื่อล้างแผล
นี่ครับคือวิธีรีวิวที่ถูกต้อง
ใช่ครับ
นี่ฮะ
มันมีรักษาพยาบาลด้วย
เรามีการรีวิวมีวิธีการป้องกัน
นี่ผมคือ ตัวท็อปเลยครับ ขออนุญาต
ปัดขออนุญาตปัดฝุ่น
ปัดฝุ่นครับเออ
เรามีวิธีการป้องกันด้วย
นะ
ไม่ใช่ว่าจะมารีวิวอะไรไร้สาระอย่างเดียว
จะยืดอกพกถุงให้เราป้องกัน
ครับ เพราะนี่คือตัวท็อป
เพราะนี่คือตัวท็อป
ครับ
จำเป็นไม่มีแผลเน่าเน่าขึ้นมา
อ่า
ลำบากอีก
ลำบาก
เก็บไป
ไปโรงพยาบาลอีก
สำคัญสำคัญ
ครับไปรอง
สำคัญ
signature แล้วแต่ไม่ใช่ตัวท็อปของเราพระเอกของเราคือนี่ครับ
รองเท้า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  ฟึบฟึบโอ้โห
รองเท้า
อัมโบ
ไอ้บ้า
ครับ
ลีไอ้บ้า
รีบอก
ใครบอก
รีบอก
รีบอกไง
แล้วใครบอกออลีบอก
รีบอก เออ
หันไปถ่ายที่เล่าครับ
ฟึบ
ทั้งหมดนี่เราไม่ลิ้นใส่แก้วกินครับ
ครับ ครับเราจะ
หมดนี่ครับ เราเทรวมกัน
เนี่ย
ใส่กะละมังโง่โง่
ใส่กระมังโง่ๆ
โง่โง่แถวๆนี้
ๆนี่ครับรองเท้ารีบอกสุดแพง ชุบน้ำครับ
ชุบ
ชุบ
ครับผม
ไม่ใช่ชุบน้ำชุบเหล้า
ชุบเหล้า ชุบเหล้าในกะละมังครับ
ครับ
ตีเลยตี
ใครอยากเมาตีครับตีเลยนะครับ
ตีเลยตีตี
สมมตินี่ชุบแล้วครับตีเพี้ย
อะไป
โอ้
ไป
เมาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็น
โอ้ย
คือนี่
คือชุบมาบ้างแล้ว
เรา
เราชุบมาบ้างแล้ว
เรา เราอาจจะชุบให้มันชุ่มนะฮะ
ตี
แล้วเราจะ
ชุ่มชุ่ม
ตีตีตีจนกว่ารองเท้าจะแห้ง
นึกถึงเราเดินรองเท้าเปียกฝนฝนตกโหชุ่มชุ่ม
ตี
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 ตีตี
ตี
ตีจนกว่าจะแห้ง
จนกว่าจะแห้ง มึงไม่เมาให้มันรู้ไปครับ ตีเสร็จเราก็จะเช็ดไอ้เหี้ยนั่นนะครับน้ำเกลือครับ
อ๋อน้ำเกลือ
เช็ดกับน้ำเกลือ
อ่า
สำคัญ น้ำเกลือสำคัญ ไม่เรื่องเล่นเว้ย น้ำเกลือ
ครับ สุดท้ายนี้ครับ ขอฝากอะไรคุณผู้ชมหน่อย
สุราเป็นเหตุ ที่เกิดการทะเลาะวิวาทนะครับ
ฮอลแลนด์เข้าชิงกับเยอรมนีครับ
ครับ
ถ้าไม่ใช่นี่ มากระทืบมาร์กได้เลย
ได้เลยครับ ผมชาวดัตช์อยู่แล้วครับ
ครับผม แล้วผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งเว้ย
ดอยชแลนด์เนี่ย
ครับ คุณปาล์มพูดถึงคุณปาล์มหน่อย
พูดถึงคุณปาล์มหน่อยจะพูดถึงปาล์มหน่อย
ฮะ คุณปามานะ
หรือว่าหรือว่าปาล์มชื่อปลอม
ออน
อ่อน
ออนว่ะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคลิปคุณปาล์มด้วยนะครับ
ผมผิดหวังในตัวเขา
มีคลิปคุณปาล์มมีคลิปมี
มีคลิปปาล์มจริงๆครับ
นี่
แน่นอนมีแน่นอนครับ
ผมผิดหวังในตัวเขามากเลย
ไอ้เหี้ย
ครับ
เขาพูดไปเยอะเนี่ย เรากินวิสกี้เนี่ย อารยธรรมของเราต้องกินวิสกี้ต้องกิน
นี่ครับโทษครับหยิบหยิบขวด
on the rock
Black Label นะครับ นี่ครับ ผมหกคนครับห้านาทีกินเท่านี้ครับ
อืม
คุณปาล์ม
คุณปาล์มกินไปนิดเดียว
แค่นี้ครับ
คุณปาล์ม
มานั่งอย่างดีครับมันไปหลับสบายแล้วครับ
มีคลิปมีคลิป
แม่งไปหลับ
มีคลิปมีคลิปมีคลิป
มีคลิปด้วยครับเดี๋ยวจะอัพคลิปให้ดู
มีคลิปด้วย อะไรอ่ะ
น่าเกลียดมาก
แค่ Black Label อ่ะ
โอ้โห
ครับ ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
ไม่ว่ากัน
Black Label นอนแล้วอะ
สุดท้ายนี้บอกลาคุณผู้ชม
สโลแกน
ขนาด
หน่อยดีกว่า
นะครับ
ขวดผมยังทิ้งอะ
ครับผมเอ่อ
อ่ะบอกลาคุณผู้ชมหน่อยดีกว่า
สุราเป็นเหตุให้เกิดการทะเลาะวิวาทเราต้องเตือนอ่าพี่น้องประชาชนด้วยนะครับโอ้ยอย่าอย่าอย่าแพ้หน้ากูดิครับ
อ่า
นี่ด้วยครับ
มาครับ
เห็นนะ
ของผู้สนับสนุนหลักของเราครับรองเท้า
ครับ
Reebok
ครับใครบอก
รีบอก
แล้วก็นี่ครับหมวก
ใครบอกครับ
รีบอก
หมวก Quick Silver เป็น
รีบอก
อ่า
อ่าเป็นสปอนเซอร์ของเรานะครับ
เอ่อ คลัชก็
ลากันเท่านี้ครับ
ขอลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
เจอกันครับ อย่าลืมรองเท้า Reebok ครับ